ได้ลองใช้แล้วก็ถามดูว่าเป็นแบรนด์อะไร ก็เลยรู้สึกชอบตั้งแต่ตอนนั้นมาตั้งแต่แรกกันความร้อนได้จริงตามโฆษณา แฟนไม่บ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า สิ่งที่ได้รับคุ้มค่าการลงทุนครับ ชื่อไฟครับผม Toyota Alphard ครับผม เป็นตัว XE ครับ เริ่มต้นสุดเลยก็คือได้ออกรถกับที่โชว์รูม ได้ลองใช้แล้วก็ถามดูว่าเป็นแบรนด์อะไร ก็เลยรู้สึกชอบตั้งแต่ตอนนั้นมาตั้งแต่แรก เพราะว่าสีค่อนข้างที่จะแตกต่างจากแบรนด์อื่น เป็นสีที่ตรงกับความชอบของเราแล้วด้วย แล้วก็กันความร้อนได้จริงตามโฆษณา แฟนไม่บ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้มาก บางฟิล์มเนี่ยเข้มแต่ไม่สามารถที่จะป้องกันรังสี UV ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกชอบแบรนด์มากขึ้น เลือกฟิล์มทั้งทีเลือกให้มีคุณภาพดีกว่าครับ เรื่องราคาหรือว่าอะไรเนี่ยให้เป็นตัวรองดีกว่า ตรงกับโจทย์ที่เราต้องการใช้มากกว่า แล้ว Solar Gard เนี่ยผมเคยใช้ตั้งแต่คันแรก ยันตอนนี้ผมใช้มา ถ้าให้พูดเวลาคงไม่ได้ แต่คือฟิล์มก็ยังคุณภาพดีเหมือนเดิม ก็คุ้มค่ากับราคาที่เสียไป ก็ถ้าให้แนะนำก็ลงทุนดีกว่า เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า สิ่งที่ได้รับคุ้มค่าการลงทุนครับ